รางวัลของเรานะครับก็คือ บัตรเรียนฟรีดราม่าแล้วก็รวมไปจนถึงโทรศัพท์มือถือใช่ไหม
ใช่แล้วครับบัตรเรียนฟรีดาวเดือนนี้นะครับมูลค่า 2,000 บาท แล้วก็โทรศัพท์มือถือ1เครื่องนะครับสำหรับรางวัลขวัญใจมหาชนนะครับ หมายเลขไหนนะครับก็สามารถนะครับซื้อดอกไม้มาให้กำลังใจน้องๆได้เพียง1ดอก2ดอกก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับน้องๆนะครับที่จะก้าวต่อไปใช่ไหมครับ
ใจดีซื้อเป็นช่อก็ได้นะซื้อเยอะก็จะได้มีโอกาสเยอะ
ใช่
ได้มีกำลังใจเยอะขึ้นด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ
เอาละครับรีบหน่อยรีบหน่อยครับรีบหน่อย เรามีเวลาให้นะครับหนึ่งเพลงช่วงสั้นๆเท่านั้น มาเลยครับ ดอกไม้ทุกดอกคือกำลังใจที่ดีของน้องๆนะครับ เชิญเลยครับ
ชอบหมายเลขไหนอย่านั่งดูอย่างเดียวนะครับก็ซื้อดอกไม้เป็นกำลังใจให้น้องได้นะครับ
แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึงท่านผู้ปกครองนะครับอย่าลืมว่าเรามีการจัดดราม่าทัวร์นะครับในวันที่ 2 ถึง 6 เมษายนนะครับหาดใหญ่กรุงเทพเราจะไปนะสวนสยามดรีมเวิลด์ซาฟารีเวิลด์นะครับแล้วพาไปช้อปปิ้งในย่านสยามสแควร์ด้วยนะครับไปได้ทั้งครอบครัวทั้งเด็กทั้งผู้ปกครองนะครับสนใจสอบถามรายละเอียดดราม่าทัวร์ได้นะครับที่บริเวณโต๊ะจำหน่ายดอกไม้นั่นเองนะครับไปมาถามข้อมูลเพิ่มเติมได้สำหรับบ้านไหนครอบครัวไหนที่อยากจะไปท่องเที่ยวช่วงปิดเทอมกับดราม่าทัวร์เลยนะครับ
ใช่ครับสำหรับครอบครัวไหนที่ว่าปิดเทอมนี้ยังไม่รู้จะไปไหนนะครับก็สามารถมาติดต่อได้นะครับไปเป็นครอบครัวนะครับ
แล้วก็มีข่าวดีนะครับในช่วงปลายเดือนนี้เราจะมีการจัดประกวดนะครับ ในการประกวดที่ใช้ชื่อว่าหาดใหญ่ Talent Kids Contest การประกวดความสามารถการประกวดความเก่งนะครับในเรื่องของ